วันนี้มีกิจกรรมขึ้นกระท่อมนะคะ วันนี้มีคนงานมาขึ้นกระท่อม เอาเมล็ดกระท่อม ไปเพาะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ ยัง
ต้นสูงๆอย่างนี้แหละค่ะ หนอนเนี่ยพี่ยังกลัวเลย
บางทีมันคนมันก็เล่นบ่อย มันไม่คันเลยวะไม่คันเนาะ
มันเป็นหนอนผีเสื้อเนาะ
ครับน้ำเชื่อ มันจะห่อซึ่งมันจักเยอะเอาคนมาแน่
นั่นแหละ
บอกออกบอกมันเลย
ขนสีขาวๆอ่ะขนมันอ่ะ
ครับมันจะเอาคนมาห่อแล้วก็เป็นผีเสื้อเนี่ย
เออ
มันทำรังเขามานะ
ดูไอ้ท่อนนั้นมาขอแบะส่วนบุญ ไอ้ท่อนนี่มันมี FC นะไอ้ท่อนนี่ กระท่อมต้นสูง สูงมาก มีดอกอยู่บนยอดเต็มเลย ต้องรีบเก็บลงมาไม่งั้นต้นของมันจะตายค่ะ
ไอ้แกไปก็แกออกวัดก็โม
ช่วงนี้ราคากระท่อมดีมาก มีออเดอร์มาเป็นแสนๆต้นเลย เก็บไปก็เอาไปเพาะพันธุ์เอาเป็นต้นกล้ากระท่อมส่งขาย
ที่ชื้น อับชื้น
อ๋อ อ๋อ พื้นที่ชื้นๆอะไรอย่างนั้น
ครับ ปลูกกับไอ้ขี้โคลนนะ แป๊บเดียว
กระท่อมนี่เขาบอกว่าถ้ามันมีปล่อยให้มันมีลูก อันนี้เขาเรียกว่าลูกหรือดอกอ่ะ
ดอกครับ
มันมีดอกก็ต้องรีบเก็บ ถ้าไม่รีบเก็บมันจะตาย ตัวแม่มันจะตาย คืออายุสั้นนะ ตัวแม่จะอายุสั้นเนาะ
อันนี้ยังมันไม่ออกเกียร์ ตอนนี้ มันปมอยู่
เอายังกลมอยู่
แต่ตอนนี้
บาน
มันบาน
แตก
มันแตกออกไปแล้ว
อ้าว ก็แสดงว่ามันก็กระจายแถวนี้แล้วสิ
<laughs> ครับ
เรา
มันกระจายแล้ว
ก็ต้องคอยดูว่า ต้นมันจะขึ้นไหมใช่ไหมล่ะ
ครับ แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยขึ้น
มันค่อยขึ้นใช่ไหม
มันนี่ไง
ข้างบน ข้างบนน่ะนะ
มันเมาเรือ
มันสูงอะเนาะ
ครับ
คือว่าที่เราเมาเนี่ย เราเมาใบมันเหรอ
ไม่ มันแบบเรามองเหมือนเมาเรือ
ฮะ
ลมมันตีอยู่
อ๋อ อ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะ
โครงเพลงโครงเพลง
เพราะมันอยู่บนอะเนาะ
ครับ มันบอกเลยโอ้ก็ไม่รู้ ทีนี้มันยังปลื้มไปนั่งพักเริ่มปั้นผู้อันนี้กกเละดิ ลมปัดไปปัดมาปัดไป
ตอนแรกพี่บอกว่า เราตัดไอ้ตรงแค่ตรงนี้แล้วให้มันงอกใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยก็เสียดายมันนะว่าต้นมันสูง นะก็อนุรักษ์มันไว้เนาะเป็นไม้สูง
ครับ
ดีไหม ไม่ต้องตอนแรกว่าเอ๊ะมันเอายากอ่ะใครจะมาเอาแต่ละทีเห็นพวกเด็กๆมาเก็บอ่ะมันยาก
แห้งดีแล้วก็ทีนี้มันจะดีดออกมาตัวออกมาเอง มันจะดีดออกมา
ติดออกมาเองเลย
ครับ
เราก็ต้องคอยดูทีตรงนั้นนะ
แต่เราก็ต้องขยี้บ้างนะที่บางมันไม่หมดทีเดียว
โอ้
มันจะแตกออกมา
โห ได้หลายต้นเลยเนาะ
ครับ
โอ้เก่งมากเลยอะใช้บันไดเชื่อมนี่เก็บกระท่อมเนี่ย
เมาเลย
เมาเลย
ไอ้ลมมันปัด โอ้ย
ขึ้นสูงมากเลยนะต้นนี้มันจะสูงมากเลย
งง ครับ ซึ่งลมพัดงงเองงงเองซึ่งทีนี้มัน คนออกมาหมดเลย
อืม
ว่า หนังรูดอยู่ไม่ได้เลยถุง
อ๋อ
อย่าให้อากาศมันเข้า
อ๋อ
อย่า
นั่นคือวิธีการเพาะของมัน
ครับ อย่า
นี่
เลี้ยงมันวะ ต้องเน็ตในนี้เลยมั้งเพราะว่าพอพับตึงมันถูกมันปลัดตู้มัน
แล้วหนึ่งเม็ดมันเนี่ยไม่ใช่หนึ่งเม็ดสิ
มันเป็นเกสรมัน
อันนี้เขาเรียกว่าเกสรเหรอ
อ๋อ
อ๋อแบบนี้เหรอเขาเรียกว่าเกสร เกสรมันแล้วมันมีอะไรอยู่ในนี้
เกสรเล็กๆนิดเดียวนี่
ไอ้ที่มันงอกขึ้นน่ะมันเป็นเม็ดเหรอ
เป็นนิดเดียว
เป็นนิดเดียวแสดงว่าหนึ่งดอกนี่มีหลายเกสร
มีเยอะ
นะ ให้ดูหน่อย อ๋อเคาะมาอย่างนี้
ครับ
ไอ้ตัวนี้เล็กๆนี่นะมันจะขึ้นเหรอ
ขึ้นครับ
อ๋อเราต้องเอาไปขยี้ขยี้มันใช่ไหม
ขยี้
โอ้มันก็หนึ่งดอกนี่ได้ทั้งหลายอันสิ
ครับไอ้เล็กๆผลเล็กๆนี่ขาวๆอ่ะ
อ๋อ
นี่เป็นเส้นเป็นเส้นนะ
ไหนเส้นๆเนี่ยนะที่มันจะขึ้นเหรอ
ครับ
โอ
มันอยู่ในนี้
้
แบบเม็ดสารนะ
อืม
นี่
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อแยกอีก
ครับ มันจะเป็นนิดเดียวเล็กๆๆๆๆๆแกะไม่ออก
อืมเล็กๆข้างใน
ครับเล็กๆเหมือนกับ มันออกยาก
อืม
มันแกะยาก
เหรอเราต้องไปขยี้สิ
ต้องไปขยี้
อ๋อมันก็จะเด็นออกมา มันจะมีเป็นเส้นๆขาวๆใช่ไหม
ครับจะไอ้ นี่
อ่า
เส้นเล็กๆเล็กๆๆขาวๆนั่นแหละ
อืม
ส่วนมากมันจะดีดออกมาเอง
อ๋อเดี๋ยวออกมาเองอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นเป็นลูกใช่ไหมเป็นต้นเป็นต้น
ครับ เป็นต้น ฮะ ครับ
ขึ้นกระท่อม ต้นสูงมาก